อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรตกใจ อย่านะ แมงมุมเหรอ
มันไปไหน
เจ้าบังอาจมาก
มันไปไหน
ขุดทิ้งเลยไหมฮะ ตั้งเลย อุ้ยก็สวยเหมือนกันแล้วทำนี่
ไม่เกี่ยว
อุ้ยดีนะเนี่ยผมตกไม่ตายนะ ว้าวนี่มันทำคริสตัลนี่นะ เห็นเหล็กข้างหน้าผมขุดไม่ได้ ขุดไม่ได้ไม่ช่วยอืมอยู่ไหนวะเนี่ยเอาละอุ้ยติดใหญ่ เอาละเรามีดานอยู่แปดก้อนน้อยมากเอออืม ไม่ได้ขุดแล้วนะขุดไปข้างล่างต่อให้กันขุดไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเราจะขุดไปเรื่อยๆว้าวนี่มันอะไรวะเนี่ย น้ำบ่ นี่เรา ขุดมาถึงไหนแล้วเนี่ยมาเจอน้ำ
อะไรอ่ะ
เพื่อช่วยลงมาดิ อาจจะมีอะไร Amazing ข้างล่างก็ได้นะ
ตุยก็ได้
แต่ข้างล่างมืดจะมืดแล้วมืดแล้วเออ อุ้ย ว้าวผู้ช่วยลงไปดิ อาจจะมีฉลามข้างล่างนะ ตั้งรอไว้เลย เออครับ
เฮ้ยอะไรลอยลอย
ดาบแล้วกันนะดาบมันจะได้ผลสุดแล้วมั้ง เออ ขุดขุดขุดนี่หมด อันนี้ขุดเฮ้ยมันทำไมอันนี้มันขุดง่ายเลยวะเนี่ยผมแค่สะกิดเองนะ เออตกใจเรื่องเห็นตัวอะไร อืมอืมเอาละทำที่ตกเบ็ดดีกว่านะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ด้วย
เออ อืมเอาละเอามาให้หมด แมงมุมไม่ได้เกิดวะเนี่ย มันก็ดีแหละมันไม่เกินนะถ้ามันเกิดผมก็ไม่ไหวนะมันน่าจะแบบสปอนไม่หยุด แต่ผมขุดแล้วมันดูหัวเนี่ย มันหยุดเองอัตโนมัติ เออหัวเอ้ย อย่ามาติดหัวฉันนะ เดี๋ยวข้างล่างมีกล่องด้วย เออ ผู้ช่วย ทำอะไรของเขาเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรว่างเปล่าว่างเปล่าอุ้ยติดอะไรอีกแล้วเนี่ย เออชื่อ ทองหน้าผม ทอง ทองอยู่ข้างหน้า โอ้มีอะไรวะเนี่ย อะไรอือโอเคผู้ช่วยตายได้ไงวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย diamond ว้าว diamond กับโค แล้วก็ทอง โอเค yes sir เอ้ย ของดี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 เลย ว้าวเมื่อกี้ข้างล่างผู้ช่วยอาจตาย
มันมีเพชรมันมีเพชร มีเพชรอยู่ข้างใน
โอ้โห ผมเกือบผมเกือบตกใจนึกว่าจะรอดไปตามผู้ชายแล้วแหละ
เอาเพชรหาย
ปากกระเป๋าวะเนี่ย ตกใจนึกว่าตัวไหลข้างล่าง
ขุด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 
ใส่เลยผู้จะตายโอ้โอเค รอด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  แต่ผมจะไม่รอดตามผู้ช่วยนี่แหละเออ บ้าแล้วช่วยด้วยก็ได้ผมที่ มีใครช่วยเลย เอาละงั้นเราก็ต้องแก้ปัญหา ด้วยการขุดเลย เออขุดอืมนั่นแหละเราต้องเพ่งสมาธิ เพ่งเพ่งเพ่งสมาธิ จิตใจสงบ เออ จิตใจสงบ คิดนะ อย่ามาขวางเฮ้ยก็น่าขุด เออ นี่เราต้องเพ่งสมาธิเออจิตใจต้องสงบ ข้างล่างมีอะไรวะเนี่ยผมอยากเห็นแต่ว่าก่อนที่อยากจะเห็น ขุดนี้หมดก่อนแล้วกัน ขุดนี้หมดก่อนผู้ช่วยเราจะเป็นอุปสรรคของเรา
กิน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 
อืมขุดให้หมดเลย ขุดย้ายหรือ อืม โอเค หวังว่าถ้าขาลงมันจะเป็นแรงนะขาขึ้นน่าจะง่ายแต่ขาลงมันไม่รู้มันเลย ผมคงไม่น่ารอด ตัวอะไรวะเนี่ย บอกอะไรวะเนี่ย บอกโคตรเยอะ โอเคหายใจแป๊บ เออหายใจ โอเคละดำน้ำอืม ของเต็ม อืมเดมอน เดม เออ หายใจออก โอเค ไดมอนด์สิบสามก้อนบ้าไปแล้วผู้ช่วยผมเจอไดมอนด์สิบสามก้อน
ของ
ของใครวะเนี่ยหรือว่ามัน
เฮ้ยขุด
อาจจะเป็นคนทิ้งของก็ได้นะ
ข้างล่างขุดข้างล่างขุดข้างล่าง
โอ้ขุดไปผู้ช่วย มุ่งมุ่ง มุ่งลงไปเออตายที่นี่แน่นอนเรา
ขุดขุด
โอเค เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ เออ โอ้ยาอย่าอย่า
ลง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 เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมา
ผู้ช่วย เออเออโอ้ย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 ผมทิ้งผู้ช่วยไปข้างล่าง
ช่วยเลย
ที่ผู้ช่วยไปได้เปล่าตายไปแล้วใช่ไหม นี่คือการวางแผนที่ เยี่ยมยอดมากเลย อืมจะขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย ไม่ไรไม่ต้องห่วง เออนี่ไม่ต้องห่วงผมไม่เป็นไร เออโอเค จืบอุ้ย นี่มันตัวอะไรวะน่ะ หวัดดีพวก หวังว่านายคงไม่ทำอะไรฉันนะนะ นี่นายเกิดตามธรรมชาติใช่ไหมหรือนายเกิดตามมอน สปอนวะเนี่ย ผมไม่รู้อ่ะมันมันเป็นซอมบี้กับกับสกอลิตัน แล้ว อืมมันเกิดได้ไงวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน คิดมากก็เสียเปล่า เออ อืมขุดไป ขุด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  ขุด ว้าวเช้าแล้วผมขึ้นมาเจอแสงอาทิตย์ยามเช้า อุ้ยตีโกเลมก็ไม่โกเลมเป็นอย่างเงี้ยพี่ช่วย
กูลืมซอมบี้
โก โกเลมเป็นสู้กับตัวไหนวะ
ต้องเอาเหล็กให้อัน
เออเราต้องเราต้องมีเหล็กอะจะช่วยโกเลม อืมโกเลมก็ มันไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลยนะ เป็นเจ้าอะไรประโยชน์แล้ว
ช่วยปกป้องบ้าน
ตายไปซะฉันน่ะ ไม่ต้องการเจ้า เพราะว่าฉันลงทำอย่างเดียวเลยไงล่ะแล้วเจ้าอยู่ข้างบน สุดท้าย ฉันก็ไม่ดูเจ้าดีๆเลย คงไม่ได้ดูมันอ่ะนะมันก็คงจะตายแหละใจไม่ช่วย ดูสายตาน่ะสิ เออสกรรมยามัน เออ วุ้ยเด็กกับสีคอน จีว้าว
เอาไปชั้นเลยแล้ว
เออผู้ช่วย อุ้ยอุ้ย คุณผู้ช่วยเราเราได้ที่ดำน้ำมา ดำน้ำแบบ
เอามา
ไม่ขาดออกซิเจนอ่ะ
เอามาเอามา
อุ้ยของดีของดีของดีไม่หยุดเลย ทอง ขนมปัง จืบ อืม จืบจืบเอาล่ะ